Eeds channel สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะละกอดิบ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากบ้านแม่ สวัสดีจากบ้านพ่อ สวัสดีจากบ้านในสวนค่ะ วันนี้มาบ้านแม่นะคะ อยู่กับธรรมชาติ หน้าธรรมชาติมากเลยนะคะ ไม่ได้ตรงไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย คือวันนี้ว่าจะทำน้ำมะละกอดิบทาน เพื่อเป็นการระบายท้องแล้วก็ล้างลำไส้อะนะคะ แต่ว่าด้วยตอนนี้เนี่ยค่ะ ฝนตก ฝนตกก็เลยว่าแบบว่าจะลงไปหามะละกอค่ะ พอดีมีต้นมะละกอเยอะแยะเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนมันจะมีมะละกอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอฝนซานิดนึงค่ะ เดี๋ยวว่าจะเดินไปหามะละกอตรงนี้ยังไม่มี ตรงนี้มีอยู่ต้นสองต้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกเขากินได้หรือเปล่า ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหามะละกอกันก่อนนะคะ เดินไปหามะละกอกันก่อน คือน้ำมะละกอเขาบอกว่ากินแล้วมันจะล้างลำไส้ขับพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะที่บ้านก็คือเหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะเยอะแยะ มีต้นนี้ลูกยังเล็กอยู่ ถ้าเกิดเอาไปนี่แม่บ่นแน่ อันนี้มีอยู่หลายลูกค่ะ ต้นนี้มีหลายลูก ต้นนี้ก็เล็กเหมือนกัน อันนี้จะเป็นมะละกอก้านดำเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูที่หลังบ้านน่ะนะคะ ว่ามีหรือเปล่า ก็ฟังเสียงนกเสียงไม้ เสียงนก เสียงไก่อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ ค่ะ นี่ที่บ้านมะพร้าวน้ำหอมเต็มเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านจะมีพ่อค้าค่ะ เขาจะมาดูมะพร้าวน้ำหอมเองทุกวันเลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหลือหรอกค่ะ ฝนตก ตอนนี้ที่ใต้ฝนตกค่ะ ที่สุราษฎร์ฝนตกทุกวันเลย ภาคอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะในตัวเมืองน้ำท่วมไปละ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราค่อยมาแหกเอา เอาลูกเล็กอะค่ะ กลัวแม่ว่ามันเล็กเกิน นี่นี่ก็มะพร้าว
ค่ะ ตรงที่ทุกคนเห็นเป็นสเลนสีเขียวตรงนั้นก็จะเป็นบ่อกบนะคะ ที่อ่าน้องๆแล้วก็ญาติๆเขามาเลี้ยงกันไว้นะคะ ก็จะมีหลายตัวเหมือนกันค่ะ
ยายเศร้า ยายเศร้าไอ้ตรงไหนมีหลอกก็อยู่มั่งอ่ะเออดูยาได้หลอกก็ดิบ เราก็ดิบอะ มันมีเราก็ ไม่ไม่มีแล้วหนุ่ยอะไรดิเราก็ดิบดิบเลยอันนึงเอามาตั้นปั้นกับน้ำมันทำน้ำเราก็ดิบเป็น หลากลำไส้ไม่ไหวเหลือเจ็บข้าแล้วนี่ เราก็แก้เลย มันใช้ไหมล่ะ เออไม่ไปแล้ว ทำไม่ได้ทำส้มตำเหรอ
เดี๋ยวบ้านบอกมาไม่ตามมาแต่มันบอกบ้านบ้านอย่างต้องรู้
เดี๋ยวไว้รถที่
เดี๋ยวแล้วบ้านจะยุ่ง
เอาเปล่าไปนะ
มันบอกเลยแต่ว่า
เออเออเออ โอเคได้แล้ว เรายังไม่คืนก่อนล้ม เออเออได้อย่าเจ้า ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องหา ไป ตอนนี้เราได้มะละกอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมะละกอไปปอกนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไปเก็บมาพอดี ลูกพี่ลูกน้องอะค่ะเขาเก็บมาเขาจะทำส้มตำแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เขาเก็บมาสองวันละแต่โอเคก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ไปทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้อยู่บ้านแม่นะคะนะบ้านพ่อบ้านแม่ในสวนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับวันพรุ่งนี้นะคะเราก็มาอยู่หลายวันมาก มาอยู่หลายวันแล้วก็กินมากเพราะว่ามันเป็นกับข้าวบ้านกับข้าวที่เรากินมาตั้งแต่เกิดอะค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบอร่อยอร่อยอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะล้างลำไส้ล้างกระเพาะล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนี่ค่ะไปอ่านสูตรมานี่น้ำมะละกอเขียวนะคะ ปั่นนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะมีมะละกอเขียวเมื่อกี้เราก็พาไปเที่ยวในสวนมาแล้วนะคะแล้วก็เอามะละกอเมื่อได้มะละกอมาแล้วมะละกอมาล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ เสียงดังนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนเลยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นนะคะสำหรับอีไม่แกะข้างในนี่ตรงนี้ออกนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าเออก็คือมะละกอเราไม่ได้ต้องการความสวยงามเราต้องการ เนื้อมะละกอที่ได้เยอะที่สุดด้วยเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวนี้มะละกอขนาดอยู่ในบ้านสวนก็หายากมากเลยนะคะว่าเราต้องกินทุกอย่างให้เกิดผลประโยชน์ที่สุดแล้วก็ส่วนผสมแรกก็คือน้ำมะละกอดิบนะคะล้างทำความสะอาดหั่นชิ้นให้เรียบร้อยแล้วก็สองน้ำเปล่าหนึ่งแก้วตามปริมาณที่เราต้องการจะปั่นนะคะ เนี่ยค่ะอุปกรณ์มีอยู่แค่นี้ล้างลำไส้ทานตอนท้องว่างหรือก่อนอาหารประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ
เดี๋ยวทวนเครื่องปรุงของส่วนผสมอีกรอบนึงนะคะ ก็คือจะมีมะละกอดิบนะคะ มะละกอดิบหั่นทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใครจะปาดตรงนี้ออกก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นจุดเกิดของเมล็ดเขานะคะ แต่อิทไม่ปาดออกตามที่แจ้งค่ะ ขนาดอยู่ในป่ายังหาทานยากมากเลยนะคะมะละกอเพราะเราต้องใช้ทุกส่วนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็น้ำเปล่าก็ได้ น้ำต้มสุกก็ได้ อิทใช้น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ แล้วก็เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นที่บ้านจะเป็นเครื่องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการปั่นกันเลยค่ะ เห็นไหม จะซ้อนแสงนิดนึงนะคะ พื้นที่ไม่ได้อำนวยความสะดวกนะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในครัวในบ้าน เราครัวลงมาทำข้างล่างอะค่ะ ก็เลยแบบว่ามีพื้นที่จำกัดก็แบบเนี่ยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ เราต้องการความเข้มข้นนิดนึงก็เลยใส่หมดเลย เพราะอีกกะปริมาณมาแล้วว่ามันน่าจะพอดีหรือเหลือแค่นิดหน่อย อัดลงไปให้หมดเลย ก็นี่ค่ะ น้ำสะอาด ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะน้ำ เพราะว่ามะละกอจะเข้มข้นมาก ว่าแต่จะปิดได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ปิดได้หรือเปล่า อยากทำทีเดียวให้เสร็จ ปิดได้ค่ะ โอเค ค่ะ ส่วนผสมสองอย่าง มะละกอดิบกับน้ำ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเครื่องปั่นกันเลยนะคะ เครื่องเล็กๆทำแก้วเดียว ไปปั่นกันเลย ค่ะ ตอนนี้เครื่องปั่นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมปั่นกันเลยค่ะ ว่าแต่เขาจะปั่นได้ไหม มีไฟหรือยัง นี่ขอไปเช็คไฟแป๊บนึงก่อนนะคะ เมื่อกี้เทสไฟแล้วนะคะ โอเค ไฟใช้ได้ค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาแน่นเกินไปนะคะ จะเป็นต้องเอาออกเนี่ยค่ะ เราแบ่งออกไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ข้างหลังจะเป็นเนี่ยค่ะ กับข้าวนะคะ กับข้าวกับปลา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ เราจะปั่นจนละเอียดเลยนะคะ ให้ละเอียดยึบเลย ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที เอ้ย ขอโทษค่ะ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้อีก็คิดว่าน่าจะละเอียดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหยุดกันก่อนนะคะ โอเค น้ำละเอียดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ค่ะ แก้วนี้ไปกรองก่อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่แบ่งไว้อีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นต่อนะคะ นี่ค่ะ น้ำที่เราปั่นได้แล้วนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็ยังมีกากอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรองต่อนะคะ นี่ค่ะ มากรองกันเลย โอ้ไม่ถนัด เดี๋ยวอิทขอข้ามขั้นตอนการกรองไปเลยนะคะ แต่จะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดมือเดียวอะค่ะ กำลังปั่นเป็นแก้วที่สองนะคะ อันนี้คือแก้วแรกค่ะ ที่กรองแล้วได้น้ำนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นกันต่ออีกอันหนึ่งนะคะ ขลุกขลักนิดนึง พื้นที่ไม่อำนวยอะค่ะ คือจริงๆพื้นที่ไม่ได้อำนวยในการถ่ายคลิปเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความว่าอยากจะนำสิ่งที่ดีๆ มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ ก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดพื้นที่ไม่สะดวก ไม่ได้อำนวยความสะดวกหรือยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเรากันอยู่ในบ้านสวนเลยอะค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเบิร์ดเบิร์ดเลยนะคะ แต่ของใช้ไฟฟ้าอะไรครบค่ะ ว่าน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกรองกันต่อนะคะ แต่ว่าขั้นตอนการกรองขอไม่ได้ถ่ายทำนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีขาตั้งกล้อง แล้วก็อัดวิดีโอคนเดียวอะค่ะ มันก็เลยจะไม่สะดวกในการทำนะคะ โอเค อีว่าละเอียดแล้ว ละเอียดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ ด้วยความที่ไม่ถนัดมือเมื่อกี้นะคะ ก็เลยเลอะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำที่ปั่นแล้วยังไม่ผ่านการกรองนะคะ อันนี้ผ่านการกรองแล้ว สีไม่แตกต่างกันนะคะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เขายังมีกากอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกรองกากก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เรากำลังทำการกรองอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ตะกร้อนี้อาจจะเก่านิดนึง แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ นี่คืออายุนี่คือเป็นสิบปีเลยนะคะ แต่แม่ไม่ยอมทิ้งด้วยเหตุผลเพราะว่า นี่ค่ะ ใช้มาจนบุบบูบี้แหกไปแล้ว ลูกก็ซื้ออันใหม่ให้แล้ว แม่เองก็ซื้ออันใหม่มาแล้ว แต่แม่ก็ไม่ยอมใช้เหตุผลเพราะว่าที่กรองมันยังดีอยู่ค่ะ แม่บอกว่า แล้วก็ที่เลอะนี่คือไม่ได้สกปรกนะ คือมันเป็นคราบผ่านการใช้งานมา นี่ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆดู อันนี้คือคือกากเขานะคะ เนี่ยค่ะ คือกากมะละกอ กากมะละกอนะคะ ก็อันนี้คือน้ำที่คั้นได้นะคะ นี่ค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเทใส่แก้วกันนะคะ แล้วเราไปดื่มกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่ากากเนี้ย เสร็จแล้วเราไปไหน ทุกอย่างที่นี่เราจะใช้อย่างมีประโยชน์สุดนะคะ นี่ค่ะ กุ๊กกุ๊กเราเยอะ เราก็เทให้กุ๊กกุ๊กเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาทานเองนะคะ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ที่เหลือแล้วเราเอาไปไหนนี่ค่ะ เรามาเทไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้องกุ๊กกุ๊กก็จะมาทานเองค่ะ ที่บ้านเราจะมีไก่เลี้ยงไว้เยอะนะคะ ที่บ้านเราจะมีเลี้ยงไก่ไว้กินไข่แล้วก็ไว้ฟักเพื่อเป็นตัวนะคะสำหรับตัวเนี่ยค่ะ พวกพม่าเขาจะชอบทานมาก ไก่บ้านนะคะเขาจะมารับซื้อเขาจะมาซื้อถึงบ้านเขาจะมาจับเองเลย แม่ขายกิโลละร้อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพราะเพราะมีเท่าไหร่พม่าเอาหมดนะคะ มีสิบตัวพม่าเอาทั้งสิบตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะมาจิกของเขาเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะละกอดิบค่ะ ค่ะมะละกอดิบอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เราไม่เอาตรงนี้ออก เห็นไหมคะ เราก็ยังทานได้ น้ำมันก็ออกมาเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เราจะใช้ทุกอย่างที่มีให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไร เพราะเดี๋ยวเริ่มจะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราทานเสร็จตอนท้องว่างใช่ไหมคะ ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วเสร็จแล้วเราค่อยทานข้าวกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ น้ำมะละกอดิบว่ารสชาติเป็นอย่างไร น้ำมะละกอดิบได้แล้วค่ะ อันนี้ผ่านการปั่นแล้วก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นยอค่ะ แล้วก็ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำมะละกอดิบกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร สรรพคุณเขามีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่ดื่มเดี๋ยวอีจะบรรยายเรื่องสรรพคุณของน้ำมะละกอดิบ แล้วก็ขั้นตอนการทำให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมน้ำมะละกอดิบกันเลยนะคะ หอมเนื้อมะละกอค่ะ หอมเหมือนมะละกอทั่วไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันกลิ่นมะละกอ ไม่ฝาด ออกหวานเล็กน้อย ได้อยู่นะ มันหวานจากเนื้อมะละกอค่ะ แล้วก็กลิ่นเหมือนมะละกอดิบเลยอะค่ะ กลิ่นนึกถึงมะละกอ ที่เราเอาไปตำส้มตำมะละกอดิบที่เราเอาไปตำส้มตำมาค่ะ รสชาติไม่แย่นะ แล้วก็อีใส่จนไปแบบว่าเข้มข้นนะคะ มันก็เลยดื่มโอเค เราก็จะเดินไปแล้วก็เราก็ดื่มไป เดี๋ยวเราจะดื่มให้หมดแก้วเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ล้างท้องล้างลำไส้ สรรพคุณเขาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปแล้วก็ชมธรรมชาติไปจนกว่าจะหมดแก้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวระหว่างที่เดินเนี่ยเดี๋ยวอีจะบรรยายสรรพคุณไปให้นะคะว่าเขามีสรรพคุณอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูธรรมชาติที่บ้านกันเลยค่ะ ไม่ต้องดูหน้าอีทแล้ว วันนี้นะคะอีดาได้ไปอ่านบทความเกี่ยวกับเรื่องการดื่มน้ำมะละกอดิบป่านะคะ แล้วก็อยากมาถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆได้ได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเขามีเยอะมาก คิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะหามะละกอดิบได้ และรีบนำไป ทำน้ำมะละกอดิบดื่มกันเลยค่ะ มารู้กันเลยค่ะว่าประโยชน์ของมะละกอมีอะไรบ้าง น้ำมะละกอนะคะ หรือมะละกอนะคะ จะมีสรรพคุณทางยา ซึ่งมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าพาเพนหรือปาเปนนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกอย่างไรนะคะ เป็นยาที่ช่วยย่อยสำหรับที่ผู้มีปัญหาเรื่องอาหารไม่ย่อย ช่วยขับประจำเดือน ลดไข้ แก้เลือดออกตามไรฟัน ช่วยย่อยอาหาร ลดกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้การทำงานของลำไส้ดีขึ้น ทำความสะอาดไต ทำให้เลือดแข็งตัว และเป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยในเรื่องการขับถ่าย แก้ท้องอืด แก้ท้องผูกนะคะ ช่วยในการป้องกันและก็สลายโรคมะเร็งนะคะ บำรุงเลือด บำรุงประสาท แล้วก็บำรุงดวงตานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ที่จะเอามาทำ หนึ่ง น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว สอง มะละกอดิบนะคะ ครึ่งลูกถ้าเป็นลูกเล็กๆกันนะคะ
ปานกิโลละสิบสองบาท
เอามาปั่นรวมกันค่ะ แล้วก็ อ่า กรองแล้วก็ดื่มเป็นน้ำมะละกอดิบเลย หรือสำหรับคนที่ว่าจะทานยากนิดนึงอะนะคะ ก็เป็นมะละกอหำๆที่เป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ทันสุกนะคะ เอามาปั่น แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึง ใส่เกลือลงไปนิดนึง อย่างนั้นก็ได้นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ อย่างนั้นก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ท้องผูกก็นำมะละกอสุกเลยค่ะ มาปั่นก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้ว นอกจากนี้นะคะ คนโบราณจะนิยมนำมะละกอดิบนะคะ มาปอกเปลือก หั่นใส่หม้อเติมน้ำ แล้วก็ต้มให้เดือดหลังจากนั้นก็ตักเนื้อออกแล้วค่ะ แล้วก็มาดื่มเฉพาะน้ำนะคะ เพื่อที่จะช่วยล้างลำไส้ ล้างคราบไขมันที่ติดผนังลำไส้นะคะ หมดแล้วค่ะ เรียบร้อย อันนั้นคือบ้านนะคะ นี่คือบ้าน ส่วนเพิงเล็กๆตรงนี้เรามาทำครัวหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าด้วยเหตุผลเพราะว่าแม่ มีอาชีพเป็นชาวสวน แล้วเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ในสวนของเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้กล้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อถึงฤดูกาลแม่ก็จะมาขายของอยู่ตรงนี้ค่ะ ขายของอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่บ้านเราอ่ะ ก็คือพ่อจะไม่ทานข้าวที่ออกไปซื้อข้างนอก แล้วก็จะไม่ทานฝีมือใคร ยกเว้นว่าจำเป็นจริงๆ แม่ไม่สบายจริงๆ พ่อถึงจะทานแบบว่าเออลูกทำหรือลูกไปซื้อมาให้นะคะ ดังนั้นแม่ก็เลยต้องยกครัวมาไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะมาทำกับข้าว ให้พ่อทานแล้วก็ขายของไปด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของครัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ แต่ว่าสะอาดนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเออเราอยู่ในพื้นที่ที่มันโอเพนก็คือสวนนะคะ เป็นสวนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงโน้นนะมุมตรงโน้นเราก็จะมานั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ก็จะขายของอยู่ตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบ้านอยู่โน้นโน้นเลยค่ะ บ้าน โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ หากมีผิดพลาดประการใด หรืออยากให้ทำคลิปอะไรแจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ของเราทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งของเราแบบไม่เน้นสวยงาม แต่เน้นประโยชน์จริงๆ หรือเน้นไลฟ์สไตล์ชีวิตจริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โทษของการทานมะละกอดิบมากจนเกินไปนะคะ เนื่องจากว่ามะละกอดิบอะค่ะจะมีเปลือกสีเขียวซึ่งมียาง แล้วก็เนื้อมะละกอดิบนะคะจะแข็งมาก ถ้าเราทานในปริมาณเยอะจนเกินไปหรือมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพตามมา คือผิวเหลือง เบื่ออาหาร เสื่องซึม นอนไม่หลับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงยางนะคะ ที่จะให้สัมผัสกับยางมะละกอนะคะ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ผิวหนังอ่าไหม้ได้นะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก่อนปิดคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ